ระหว่างวัฒนาฟาร์มกับโรงเรียนวัดอมรวัฒนาฟาร์มซัดยาวเข้ามือผู้รักษาประตู ครับ มาที่หมายเลข13เรียนวัดอมรนะวัดอมรนำอยู่3-0นะครับ ก็ มาที่หมายเลข4วัดอมรที่หมายเลข4ไปที่หมายเลข11หมายเลข11หมายเลข อ๋อไม่ใช่มาที่หมายเลข8ไปที่หมายเลข11หมายเลข11ยังได้บอลอยู่หมายเลขส่งให้ทางหมายเลข7หมายเลข7ซัด ยังไงเอาครับโดน หมายเลข14เข้าไปเป็นลูกที่4นะครับ ก็แก๊งลูกหมูนะบอลอาวุโสแก๊งลูกหมูนะทีม แก๊งลูกหมูเมื่อมาแล้วมารับใบรายชื่อแล้วก็เด็กกะทินะมารับใบรายชื่อด้วยครับ นะครับ แต่ละเลทเรานั่นแหละฮะเราจัดมาแล้วนะเลท40ก็ช่วงปีพศ นะ2528นะ2524ถึง2528นะเราปัดให้แล้วเลท45ก็2519ถึง2523นะ2523นะครับ ครับส่วน50ก็2514ก็2518นะครับ ส่วนอายุเลท50ก็ เกิดไม่เกินพศ2513นะครับ ถ้า14ก็จะเป็นเลท50นะไม่เกิน50ถึง54 53นะ54เราปัดเป็น55ใช่ นะครับเราจะมีพอปีพศ นะครับ ก็เพื่อนะได้ตัวเช็คกันได้นะระหว่างถ้าเกิดว่าสงสัย หันมาดูทางนี้วัดอมรได้ลูกฟรีคิกโดยหมายเลข4สาดออกด้านหลังไป นะครับ อันนี้ไงไอ้กระป๋องผมกิน ได้ ก็ วัฒนาฟาร์มได้เตะลูกจากเขตประตูโดยผู้รักษาประตูครับยังไงมองเพื่อนครับ ซัดยาวแต่ไม่ผ่านหมายเลข ซัดยาวเหมือนกันครับ โอ้ยออกด้านหลังไป ก็ กรรมการบอลเข้าสองลูก
มึงอย่าแย่งดิถ้ามึงแย่งเดี๋ยวมึงแย่งแล้วมึงไปกิ้งไปอีกนะ
ก็เริ่มเล่นแล้วมาที่ป๋าจะไม่ผ่านครับ มาได้อยู่ที่ไม่มีหมายเลขไม่มีหมายเลขยังได้อยู่เอาครับยังคุณคิกอยู่ไม่มีหมายเลข ไม่ครับวัฒนธรรมอ้าวโดนสกัดโดนหมายเลขมาที่หมายเลขมาเข้ามาที่หมายเลข8หมายเลข8มาที่ไม่มีหมายเลขไม่มีหมายเลขโดน11สกัดเข้านะมาที่หมายเลข4ของวัฒนธรรม หมายเลข4หมายเลข4หมายเลข4ส่งไปให้ ตัวเลขข้างหน้าหมายเลข14อ้าวก็โดนสกัดหลังยังมาที่หมายเลข8ไปที่หมายเลข4หมายเลข4ไม่ผ่านหัวของผู้เล่นวัฒนาฟาร์มวัฒนาฟาร์มตัดไปที่เจ้าตัวเล็กหมายเลข12ครับตัวเล็กก็ตัวเล็กทันไหมตัวเล็กซัดมาที่ยังไม่ผ่านอ้าวยังได้มาเข้ามือผู้สาวประตู ไปที่หมายประตูให้หมายเลข4หมายเลข4ซัดยาว ไม่ผ่านหมายเลข8หมายเลข8ก็ส่งมาให้หมายเลข4ของวัฒนมรคืน หมายเลข4ของวัฒนมรสาดยาวไปให้เพื่อน หมายเลข7หมายเลข7ได้อยู่มาที่หมายเลข8วัฒนมรหมายเลข8จะไม่ผ่านหมายเลข8ครับมาที่วัฒนาฟาร์มวัฒนาฟาร์มสาดยาวข้ามคานไปฮะ ก็ผู้สาประตูวัฒนมรจะเอาลูกมาเตะมาให้เพื่อนที่หมายเลข13หมายเลข13มาที่หมายเลข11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 เอาครับปล่อยล้อดาไปที่หมายเลข14หมายเลข14มายังไปได้อยู่หมายเลข4ไปที่หมายเลข11หมายเลข11หมายเลข10ฟาว เข้าด้านหลังนะ เตือนนิดนึง ครับโดนเหลืองนะเข้าด้านหลังอ่ะ ใบเหลืองใบ500ใบแดงใบละ100นะ มีเรื่อง ตัดออกจากการแข่งขันอย่างเดียว ใบเหลืองแพงกว่าใบแดงนะ ใบเหลืองแพงกว่าใบแดงเพราะใบแดงไม่ค่อยจะได้กัน ก็ หมายเลข4ของวัฒนมรจะได้เตะลูกฟรีคิกเข้าไป วัฒนมรตัดไม่ผ่านมือผู้สาประตูไม่ผ่านยังเข้ามือผู้สาประตูครับ เหรียญบาเหรียญ10บางเหรียญพอดี ครับหมายเลข7หมายเลข7ยังเอาครับโดนยังหมายเลข7ได้อยู่วัดมอนจิ้มมาที่หมายเลข14หมายเลข4เลี้ยงลงไปหมายเลข4 3ติดประตูยังโยงยังคุมคิดยัง ไง ครับ ยังไงผมมองไม่เห็นนะ ยังไงผมมองไม่เห็นนะ ได้เตะลูกคอร์เนอร์โดยหมายเลขอะไรนะหมายเลข7ไม่เตะให้หมายเลข8เตะ หมายเลข8หมายเลข8ฟาดยาวเข้ามือผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูวัดมอนก็ฟางมั่วไปเลยครับมาที่หมายเลขอ้าว แฮนด์บอล นะฮะหมายเลข13นะเอาเท้าจับไม่ได้ฮะโดนมือฮะ ก็จะได้ลูกฟรีคิกฮะ วัฒนาฟาร์ม โดยไม่มีหมายเลข ไม่มีหมายเลขก็ซัดยาวเข้าไปยังไงเอาที่หมายเลข13ได้อยู่หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข7หมายเลข7หมายเลข7ตรงมาที่หมายเลขไม่ผ่าน เอายังได้อยู่ที่หมายเลข8หมายเลข8ไปได้อยู่หมายเลข8ซัดยาวมาที่ เข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูวัฒนาฟาร์มมองเพื่อนแล้วก็ยังไงเตะไม่เป็นฮะรู้สึกว่าประตูวัฒมอนวัฒนาฟาร์มเตะไม่เป็น โยนมาที่ยังได้อยู่ที่ หมายเลข7เอาส่งมาที่หมายเลข10หมายเลข10วัฒมอนได้อยู่หมายเลข10ยังอยู่หมายเลข10ไปหมายเลข10ตักผ่านมาที่หมายเลข10หมายเลข10 16หมายเลข16ยัง มาที่วัฒนาฟาร์มหมายเลขฟาร์มไปเองครับยังไงไปเอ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 งอ้าวสะดุดขาตัวเองล้มไป ครับจะได้ทุ่มมาที่หมายเลข16 16 16ยังได้อยู่ยังรับโดนฉกไปแล้วครับโดนฉกไปแล้วโดนฉกไปแล้วตายทิ้งดีกว่าหมายเลข4ได้ทุ่มฮะ วัฒนาฟาร์มจะได้ทุ่ม ครับโดยจากรองเท้าเขียว รองเท้าเขียวทุ่มยังไงทุ่มให้เพื่อน ทุ่มยังไงทุ่มให้ที่รองเท้าดำมาเท้าเขียวเท้าเขียวมาให้ที่เอาครับมาที่เท้าดำมาเท้าดำเท้าเขียวเท้าเขียวยังเท้าเขียวยังเท้าเขียวเท้าเขียวยังมาเท้าดำเท้าดำเท้าเขียวเท้าเขียวเท้าดำเท้าดำเท้าเขียวเท้าเขียว ครับ วัดมอได้ทุ่มวัดมอทุ่มยาวไปเอาเข้าไปหมายมงเช็ดแต่ไม่โดนนะมาที่หมายเลข10หมายเลข10ไปที่หมายเลข10 10 16 16 15อ้าวโดน ฟาว นะมารยาทนะอย่างเงี้ยต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กอะ เราฟาวเราก็ยกมือไหว้ขอโทษจบ นะ
เยาวชนถ้ามีเรื่องกันเราไม่ปรับออกจากการแข่งขันนะครับเราจะเข้าไปห้าม
ปรับนะปรับเจ้าของทีมนะทีมละพัน
แล้วก็ ดีครับดีครับ
โอเคครับโดยหมายเลขสี่
แล้วเราก็จะอบรมสั่งสอนไปด้วยว่าอย่าต่อยกันลูก
หมายเลขสี่ หมายเลขสี่วัดมอนตั้งลูกฟรีคิกซัดเข้าไปเข้าไปมงเข้ามือผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูฟางยาว มาครับฟางยาวมาฟางยาวมาถึงไอ้ตัวเล็กวัฒนาฟาร์มตัวเล็กมาที่เจ้าไม่มีหมายเลขมาที่หมายเลขไม่มีเหมือนกันไม่มีไปเองไม่มีไปเองโดนสกัดฟาว วัฒนาฟาร์มจะได้ ตั้งฟรีคิกจากกึ่งประมาณกึ่งกลางสนาม นะต้องขอขอบคุณนะเจ้าอาวาสวัดอมรญาติและก็ผู้อำนวยการโรงเรียน วัดอมรญาตินะที่อนุเคราะห์สนาม จัดการแข่งขันในครั้งนี้นะ ถ้าไม่อนุญาตเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันได้เราก็จัดให้เด็กๆนะได้หาประสบการณ์ ซัดไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูยังได้อยู่ยังได้คืนมาที่ จะไปที่เจ้าตัวหมายเลข12เอายังไงหมายเลขซัดแล้วยังติดอยู่มาที่หมายเลข12หมายเลข12หมายเลข แฮนด์บอล จะได้ลูกฟรีคิกครับ อีกแล้วนะครับวัฒนาฟาร์มจะได้สักลูกไหมไล่ตื้นมาจะได้หรือไม่ได้ก็ดูลูกนี้นะครับ นะ ก็ จัดเพื่อให้เด็กๆได้มีประสบการณ์นะ ก็จะมีบอลเยาวชน มีบอลประชาชนทั่วไปแล้วก็ บอลอาวุโส นะครับ วัฒนาฟาร์ม โดยฟรีคิกปั่นสวยครับเข้าเลยฮะ สวยมากครับลูกนี้ปั่นสวยมากยังไงก็ไม่ถึงแน่นอนฮะเข้ามุมเลยฮะ ก็ไล่มาเป็นหนึ่งเปิดไฟด้วยครับคณะกรรมการในดำเนินฟุตบอลครับช่วยเปิดไฟให้หน่อย ไล่เปิดไฟด้วยครับไล่เปิดไฟแต่ละเสาด้วยครับเริ่มจะมืดแล้ว เปิดไฟเลยครับเปิดไฟ ก็ปล่อยออกนะ ยังไม่ออกครับยังครับยังเลี้ยงอยู่ยังโดนสกัดอยู่โดยหมายเลข8วัฒนาฟาร์มได้ ทุ่มมาแล้วครับวัฒนาฟาร์มอ้าวฟาวอีกแล้วครับ เอายังเล่นต่อครับกรรมการให้เล่นต่อ ลาเข้ามือผู้รักษาประตู ผู้เล่นของแต่ละทีมที่มาแล้วถ้าอยู่ข้างเสาช่วยเปิดไฟให้หน่อยนะช่วยเปิดไฟนิดนะครับ นะ มาที่หมายเลข15 15ยังไม่ผ่าน วัฒนายัง ได้ที่บอลครับ วัดอมรได้ทุ่มโดยหมายเลข8หมายเลข8ทุ่มไปที่หมายเลข15โดนสกัดออกด้านหลังให้ด้านข้างได้ทุ่ม ฟุตบอลด้วยครับฟุตบอล
ไปที่ไปเลยครับ
ดูหน้าพศนะในนี้นะชื่ออายุและพศ แต่ที่สำคัญต้องเตรียม บัตรประจำตัวประชาชนมาให้ด้วยนะเพราะว่าเกิดกรณี ผู้ต่อสู้ต้องการตรวจสอบนะครับ สัตว์มาแล้วมาที่เอาหมายเลข7จับไม่ได้หมายเลข7หมายเลข7ยังไงหมายเลข7ดึงเอาดึงป่าดึงหลงตัวเองโดยที่วัฒนาไปแล้วครับวัฒนาฟาร์มโดนหมายเลข4วัฒนาฟาร์มโดยหมายเลข4ยังได้อยู่ยังวัฒนาฟาร์มอย่าเอาครับหมายเลข9ตัวใหญ่มาที่หมายเลข10ไปให้ที่หมายเลข7วัด หมายเลข7ของวัฒนมรหมายเลข7โดน ผู้เล่นวัฒนาฟาร์มสกัดออก ด้านข้างจะได้ทุ่ม
ถ้าอยู่ไม่น่าอยู่กันเนอะน่าจะโดนตี ถ้าเปล่าแบบ
จะได้ทุ่มมาที่ ครับมาแล้วครับทุ่มมาที่มาหมายเลข14หมายเลข4หมายเลข14ยังไม่ผ่านทีมผู้เล่นมานาฟาร์มผู้เล่นมานาฟาร์มไปเองครับความสามารถเฉพาะตัว ฟาวเตะขาด้านหลัง วัฒนาฟาร์มได้ลูกฟรีคิก
วัดมอนยังนำอยู่ 4-1อ้าวหลุดมาแล้วไปแล้วผู้สองตัวต้องออกมานี่ เนี่ยเกลลาเฮอร์ เมื่อคืน เซฟ ลูกยิงเอ็มบัปเป้ไปได้ เอาแล้วครับตอนนี้วัฒนาฟาร์มโยกดึงก็คือก็สายจะส่งเข้าในโดนสกัดได้โดยเบอร์8ของวัดอมร วัดอมรเอาแล้วเป็นแล้วก็ยังไงทุ่ม ทางด้านวัฒนาฟาร์ม นี่หวดครับแม่โอ้โห ลูกมีสกรูนิดนึงควบหนีไปนี่นะครับเบอร์14นี่โอ้โหลีลาแล้วก็ล้มลงไปกรรมการไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อเลี้ยงลบนี่เนี่ยดูลีลาครับเบิ้ลกายไปลูกไปข้างหน้า ล็อกนี่ดึงแล้วนี่แล้วก็เตะเติมเกมข้างในมาแล้วแม่ลูกนี้ ข้ามคานไป
ทีมเด็กกะทินะครับ มาอย่างครับ
เด็กกะทิมายังครับมารับใบส่งตัว
มารับใบส่งตัวด้วยครับผม
ครับผม สำหรับเยาวชนนะถ้าสองทีมนี้มีเรื่องกันนะครับเราจะไม่ตัดออกจากการแข่งขันเราจะจับส่ง บ้านเมตตา ให้ได้รับความทุกข์ทรมาน ไม่ใช่ จะว่ากล่าวตักเตือนนิดนึงนะครับแล้วก็จะให้เล่นต่อ เนี่ยแล้วก็แย่งลูกกันไปเนี่ยไม่ความรุนแรงไม่มีมารยาครับเนี่ย เบอร์11เนี่ยเรายกก็ขึ้นก็จะเดินเกมขึ้นหน้าต่อส่งบอลขึ้นหน้าแล้วเบิ้ลคือโดนชกได้ทางนั้นวัฒนาฟาร์มโยกขึ้นแต่จะแหวกไปว้าวไอ้ตัวเบอร์8ส่งคืนโกป่ะโอ้ยแต่ออกหลังดีกว่า เสียเต็มมุม จะได้แต่มุมก็ทางด้านวัฒนาฟาร์ม อะคาเดมี่ ตอนนี้สถานการณ์ทางด้านโรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวกนะเป็นจ่าฝูงอยู่ส่วน รองจ่าฝูงก็ได้แก่ บ้านลางสีหมอก ถ้าวัดมอชนะนี้จะขึ้นอันดับ3
ก็ ที่ประกาศไปแล้วถ้าเด็กชกต่อยถ้ามีเรื่องชกต่อยก็ ไม่สองคนคนนั้นก็คือต้องตัดสิทธิ์ออกไปจากการแข่งขันนะแต่ไม่ตัดสิทธิ์ทีมแต่ผู้เล่นสองคนที่มีเรื่องกันก็ต้องตัดสิทธิ์ออกนะ
อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ใช่
ก็ยังอยู่ในการแข่งขันอยู่ครับ
ได้จากเขตประตูครับ จากตั้งเตะจากเขตประตูออกมา
โอ้ลูกนี้สะดุดลูกไปเอาครับมา ลุ้น อ๋อจะได้เลยขึ้นมาครับทางด้านทีม
พัฒนาฟาร์ม
พัฒนาฟาร์ม ขอเชิญท่าน ผู้หมวดต่อเลย
ก็ผู้สาวตูของวัฒนาฟาร์มจะได้ตั้งเตะมานะ เอาประสบการณ์นะศาสนาเราเพื่อสร้างเด็กขึ้นมานะ มาที่ครับมาครับ ยังได้อยู่ครับยัง ครับมาที่เวลมอนไปที่หมายเลข4หมายเลข4ซัดเอาครับล้มไปเองครับปิ้นนะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับยังวัฒนาฟาร์ม ยังได้อยู่ครับยังส่งมาคืนไหมที่เพื่อนโดน ตั้งเตะจากเขตประตู
จะได้เล่นลูกขึ้นมาทางด้านวัฒนาฟาร์ม โดยเด็กที่เสื้อที่ไม่มีเบอร์
ครับก็เนี่ยเจ้าของวัฒนาฟาร์มเราพูดไปแล้วถ้าแมตช์หน้ามายังเป็นอย่างนี้อีกนะผมก็จะประจานต่อไปแล้วครับนะเจ้ามงของเรานะ ทีให้สาวเนี่ยให้ได้นะทีอย่างเงี้ยให้ไม่ได้ มาครับยังดูครับความสามารถเจ้าตัวได้ครับยังฮะตา
โดยเด็กที่ไม่มีเบอร์ครับ
ครับก็บอกแล้วฮะฟุตบอลนะเอาประสบการณ์ ฟุตบอลเล่นเป็นทีมนะฮะเล่นเป็นระบบทีมบางอยู่ครับยังขยันยังขยันอยู่ได้
กรรมการ
ผู้รักษาประตูตั้งเตะจากเขตประตู ส่งไปที่เพื่อนไปแล้วครับวัฒนาวานเล่นเร็วไปที่เพื่อนยังไงเอาไม่ทันนะบุกอย่างเดียวครับ ตัด ยังดูครับ เอาครับบอลกระเด้งยังไงยังไงยังไงครับสามคนสู้คนเดียวไม่ได้มาที่หมายเลข3แตกไปที่หมายเลข10หมายเลข10ครับ
ลงอีกแล้วโอ้ยแล้วก็ซ้ำเลยนะโอ้
ครับ ยัง ไม่ผ่านนะ ยังครับยังโดนตัวนะก็ยังแค่4 ประตูต่อ 1ฮะ ยังครับ
ยิงจ่าจอครับแม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงจ่อๆนะ ครับ ครับ ก็สนุกดีครับบอลเด็กเตะออกครับเห็นเพื่อนเหนื่อยก็เลยเตะออกให้ ก็จะตั้งเตะจากเขตประตูของวัฒนาฟาร์มนะจากของวัฒนาฟาร์มนะ คุณมงนะคุณมงนะงวดหน้านะเสื้อให้ดีกันนี้นะคุณมงนะ
ครับ
นะ เฮียไปให้สาวเนี่ยโอ้ ตักยามา ไม่ผ่านหมายเลข3ของวัฒบอลมาที่หมายเลข14หมายเลขเสียบอลลงยังไม่ผ่านยังไงยังหมายเลข4ไปที่หมายเลข11มาที่หมายเลข ครับยังครับ คืนมาที่หมายเลข13หมายเลข13มองเพื่อนหมายเลข13เลี้ยงหมายเลข13เลี้ยง
ไอตัวใหญ่
หมายเลข 13ยังได้อยู่ส่งมาที่หมายเลข11 11 11ยังโดนหมายเลขครับไปแล้วครับ
โดยเด็กไม่มีเบอร์
ไป แล้วยังไม่ผ่านหมายเลข13หมายเลข13หมายเลข3ตักไม่ผ่านไอ้นี่ก็เตะมั่ว
โดยเด็กไม่มีเบอร์
ก็เล่นดีฮะแต่ยังต้องสร้างระบบทีมก่อน นะ แต่ความสามารถเจ้าตัววัฒนาฟาร์มมองหลายคนเล่นได้ฮะเล่นได้อย่างเจ้าเท้าเขียวนี่ ไม่มีเบอร์ไหมมีไหมมีหมายเลข36ที่กางเกงนะ
ไอ้คนนี้มีไหมไม่มี
ครับ มาที่หมายเลขคืนมาที่เอาครับยัง
ไม่มีเบอร์ส่งให้ไม่มีเบอร์ครับ
ยังไปได้ครับ14ข้องฮะ14ไปแล้วครับ 14 14 14 14ยังไง14ไปให้อ้าวไม่ถึงหมายเลข
เอาไปแล้ว ยังไง
หมดเวลาครึ่งหลังฮะระหว่างโรงเรียนวัดอมรญาติกับวัฒนาฟาร์มโดยผล วัดอมรญาติชนะไป4-1
4-1ครับทำให้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3ของตารางนะครับ